สวัสดีค่ะ ข่าว WG Cable ลพบุรีค่ะ รายงานข่าวประจำวันพุธที่ 8 ธันวาคมพุทธศักราช 2564 นะคะ วันนี้มีข่าวหลายข่าวค่ะ ในเรื่องของสถานการณ์โควิด -19 มีจำนวนผู้ติดเชื้อเพิ่มขึ้น และมีรายละเอียดของข่าวเพลิงไหม้ค่ะ หน้าหนาวเกิดเหตุเพลิงไหม้อยู่บ่อยครั้งเลย อีกสักครู่หนึ่งกลับมาติดตามค่ะ ค่ะคุณผู้ชมคะเข้าสู่การรายงานข่าวข่าวแรกค่ะ กรมฐานปืนใหญ่ที่ 71 จัดตั้งศูนย์การเรียนรู้ศาสตร์พระราชา เนื่องในวันคล้ายวันพระราชสมภพในหลวงรัชกาลที่ 9
เรียนผู้บัญชาการกองพลทหารปืนใหญ่
เนื่องในวันคล้ายวันพระบรมราชสมภพของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรในวันที่ 5 ธันวาคม และยังเป็นอีกหนึ่งวันสำคัญที่องค์การสหประชาชาติ ประกาศให้เป็นวันดินโลก เพื่อรณรงค์ให้ชาวโลกได้ตระหนักถึงความสำคัญของทรัพยากรดิน ที่มีต่อความอยู่รอดของมวลมนุษยชาติ สภาพสิ่งแวดล้อม และความจำเป็นต้องมีการจัดการทรัพยากรดินอย่างยั่งยืน กรมฐานปืนใหญ่ที่ 71 ได้ใช้พื้นที่บริเวณโคกหนองนาของกองพันฐานปืนใหญ่ที่ 711 กรมฐานปืนใหญ่ที่ 71 จัดตั้งศูนย์การเรียนรู้ศาสตร์พระราชา เพื่อเป็นการน้อมนำแนวพระราชดำริ มาดำเนินการด้านการเกษตร การเลี้ยงสัตว์การดำเนินชีวิตแบบพอเพียง และเป็นศูนย์การศึกษาให้กับกำลังพลครอบครัวและประชาชนที่มีความสนใจ โดยพลตรีวีรพงษ์ศรีรัตน์ผู้บัญชาการกองพลทหารปืนใหญ่ค่ายสิริกิติ์เป็นประธานพิธีเปิดต้นแบบศูนย์การเรียนรู้ศาสตร์พระราชา สู่การพัฒนาอย่างยั่งยืนค่ายสิริกิติ์กองพลฐานปืนใหญ่ เพื่อเป็นการสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอันล้นพ้นของในหลวงรัชกาลที่ 9 ที่ทรงปฏิบัติบำเพ็ญพระราชกรณียกิจนานับประการ ทรงทุ่มเทพลังพระวรกายและพระสติปัญญาคิดค้นโครงการในพระราชดำริอันเป็นประโยชน์แก่ประเทศชาติและประชาชนนับเนื่องถึง 4,447 โครงการ
นะ
712 713
เออแล้วตอนนี้ยังขายทุกวันพุธอะไรอยู่ป่ะ
ขายอยู่
ยังจำหน่ายทุกวันพุธอยู่นะ
ครับ ก็พอดีวันพุธนี้ผมก็ปัญญาปลูก
อ่าอ่า
ของฟานเขา
อ่าอ่า ปลูกเองมาเนี่ยนะบ้าน
ด้วย
เคยไปเดินแล้วจะซื้อไปไหว้พระ โอ้โหหวีละ40 บาท
เรื่องภาพมันก็เยอะ อันนี้เราก็แจกฟรีสำหรับวันนี้นะครับ มีพริกมี บวบฟักทองน้องๆทำกิจกรรม
ว่า
ต้มมัดครับ
เออเออดีแล้วดีแล้ว
ไหนผ่านมาก็
แล้วที่มันไม่โตมันคล้ายๆว่า เออมันทำไมไม่
คือเดี๋ยวจะต้อง
นี่มันหนามากนะเอาแค่2 เซน2 มิล มันจะ2 มิลไหม ลูกน้องจะงอนนะถ้าไปจับ จะเสียท่านนี้
โครงการของกองพลทหารปืนใหญ่และหน่วยขึ้นตรงนะครับก็ สืบเนื่องจากดำริของท่านผู้บัญชาการทหารบกท่านพลเอกณรงค์พันธ์จิตแก้วแท้ ท่านได้นำโครงการพระดำรินะครับของพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9ครับมาให้หน่วยดำเนินการดูแลครอบครัวและกำลังพล
ค่ะคุณผู้ชมคะและข่าวนี้ค่ะ จังหวัดลพบุรีจัดพิธีเจริญพระพุทธมนต์เฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดีกรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวชิรราชธิดาเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันประสูติ 7 ธันวาคม โดยเมื่อวันที่ 7 ธันวาคม 2564 เวลา 14 นาฬิกาที่พระอุโบสถวัดเสาธงทอง ตำบลท่าหิน อำเภอเมือง จังหวัดลพบุรี นายนิวัฒน์รุ่งสาครผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรี เป็นประธานฝ่ายฆราวาส พระครูสิริจริยาภรณ์เจ้าคณะอำเภอเมืองลพบุรี เป็นประธานฝ่ายสงฆ์ประกอบพิธีเจริญพระพุทธมนต์เฉลิมพระเกียรติเพื่อถวายเป็นพระราชกุศล แด่สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดีกรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวชิรราชธิดาเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันประสูติ 7 ธันวาคม 2564 เพื่อส่งเสริมให้พสกนิกรทุกหมู่เหล่า รวมกันทำความดีถวายเป็นพระราชกุศลแสดงออกถึงความจงรักภักดีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์นำหลักคำสอนทางศาสนามาใช้ในการดำเนินชีวิตสืบสานวัฒนธรรมอันเกี่ยวเนื่องกับสถาบันหลักของชาติและเสริมสร้างความรักความสามัคคีของประชาชนโดยมีข้าราชการเจ้าหน้าที่พ่อค้าและประชาชนเข้าร่วมพิธี สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดี กรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวชิรราชธิดาเป็นพระราชธิดาพระองค์ใหญ่ในพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวกับพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลีกรมหมื่นสุทธนารีนาถประสูติเมื่อวันที่ 7 ธันวาคม พุทธศักราช 2521 ณ พระที่นั่งอัมพรสถานพระราชวังดุสิต และเป็นพระราชนัดดาพระองค์แรกในพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรกับสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดีกรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวชรราชธิดา ทรงปฏิบัติพระกรณียกิจในด้านต่างๆทั้งในด้านสาธารณกุศลผ่านมูลนิธิอาสาเพื่อนพึ่งพายามยากสภากาชาดไทยและด้านกฎหมายซึ่งทรงมีความเชี่ยวชาญตลอดจนปฏิบัติพระกรณียกิจในการเสด็จแทนพระองค์เสมอมา
แล้วก็จะได้ขออนุญาตนำเข้าสู่พิธีการสืบต่อ
ทุติยัมปิสังฆังสรณ
ทุติยัมปิมะยัง
ัง สิกขาปะทังสมา
เวระมณี
ตินามามิติลาสา สาคาสามิวิสุตเส นะ ทิโนนะโมโอมัตยา
ค่ะคุณผู้ชมคะมาต่อกันที่สถานการณ์โควิด -19 ในพื้นที่จังหวัดลพบุรีมีผู้ติดเชื้อเพิ่มค่ะ สำหรับสถานการณ์โควิด -19 ในวันที่ 7 ธันวาคมที่ผ่านมานะคะ มีผู้ติดเชื้อเพิ่มในจังหวัดลพบุรี 46 ราย รวมแล้วผู้ป่วยสะสมยืนยันคือ 18,435 ราย หายป่วยแล้ว 17,038 ราย รักษาตัวที่ 1,137 ราย สำหรับผู้เสียชีวิตในวันที่ 7 ธันวาคมไม่มีนะคะ ผู้ติดเชื้อ 46 รายนั้นมาจากไหนบ้าง มาจากต่างจังหวัด 2 ราย จากในจังหวัด 19 ราย และจากสถานที่กักกัน 25 ราย สำหรับในขณะนี้ถึงแม้ว่า ไวรัสโควิด -19 ซึ่งสายพันธุ์ใหม่โอไมครอนนั้นกำลังระบาดแล้วก็ประเทศไทยพบเชื้อแล้วนะคะ คนแรกเป็นชาวอเมริกันเดินทางมาจากสเปน ซึ่งในขณะนี้ อยู่ในขั้นตอนของการเก็บตัวรักษาไปแล้วนะคะ แต่ในห่วงของสถานการณ์โควิด -19 นั้นก็ต้องนิ่งนอนใจไม่ได้ค่ะ ผู้ติดเชื้อโควิด -19 ในพื้นที่จังหวัดลพบุรีนั้น มีทั้งขยับสูงขึ้นและลดลงในบางวัน แต่ในเรื่องราวของการใช้ชีวิตประจำวัน ขอย้ำให้พี่น้องประชาชนให้ความใส่ใจ กับการเว้นระยะห่างทางสังคม รักษามาตรการความสะอาดในร่างกายของเราให้บ่อยขึ้น ล้างมือให้บ่อยนะคะ พกสเปรย์แอลกอฮอล์เจลแอลกอฮอล์ ไปที่ใดก็ตามที่พื้นผิวสัมผัสของเราที่เราจับต้องทั้งลูกบิดประตูกลอนประตู หรือว่าอ่างล้างหน้าในที่สาธารณะ ไม่มั่นใจในเรื่องของความสะอาด ใช้สเปรย์แอลกอฮอล์ฉีดพ่นไป ก็จะลดอันตรายในเรื่องของการติดเชื้อบนพื้นผิวสัมผัสได้ ที่สำคัญที่สุดก็คืออวัยวะ3ส่วนตาจมูกปาก สื่อนำเชื้อโรคเข้าสู่ร่างกายนะคะ มีวิธีค่ะ ถ้าคันตาจมูกและปาก ให้ใช้หลังมือ แตะเบาๆนะคะ แตะเบาๆกดเบาๆ ให้อาการคันนั้นหายไป เราจะได้ไม่นำเชื้อโรคเข้าสู่ร่างกาย เพราะว่าหน้ามือสัมผัสกับวัสดุต่างๆเยอะค่ะ แต่หลังมือนั้นไม่ค่อยจะสัมผัสกับวัสดุใดๆ ก็จะเป็นหนทางในการเลี่ยงอันตรายที่จะเป็นการนำเชื้อโรคเข้าสู่ร่างกายนะคะ และสำหรับ คุณผู้ชมที่ออกนอกเคหสถาน สวมหน้ากากอนามัยไว้ในทุกๆครั้งก็เป็นมาตรการสร้างความปลอดภัยในการป้องกันโควิด -19 ได้เช่นเดียวกันค่ะ ค่ะคุณผู้ชมคะและสำหรับข่าวนี้เป็นข่าวส่งท้ายที่มักจะเกิดขึ้นในช่วงที่อากาศแห้งลมแรงนะคะ ก็คือเพลิงไหม้ค่ะ ไหม้บ้านเรือนประชาชนที่กำลังหลับอยู่นะคะ เจ้าของบ้านวิ่งหนีกันเตลิดเลยทีเดียวค่ะ โดยเมื่อวันที่ 5 ธันวาคมที่ผ่านมาเวลา 23:20 น.เจ้าหน้าที่ตำรวจสถานีตำรวจภูธรสระโบสถ์จังหวัดลพบุรี รับแจ้งจากพลเมืองดีมีเหตุเพลิงไหม้บ้านเรือนประชาชน บริเวณหมู่ที่ 12 ตำบลสระโบสถ์อำเภอสระโบสถ์จังหวัดลพบุรี หลังรับแจ้งจึงประสานรถน้ำดับเพลิงเทศบาลตำบลสระโบสถ์พร้อมเจ้าหน้าที่เข้าควบคุมเพลิงและเจ้าหน้าที่สมาคมกู้ภัยโคกสำโรงสงเคราะห์ จุดเกิดเหตุพบเป็นบ้านไม้2ชั้น บ้านเรือนประชาชนหลายหลังอยู่ใกล้เคียง พบไฟกำลังลุกไหม้อย่างรุนแรงจึงเร่งฉีดน้ำดับไฟที่บ้านต้นเพลิงแต่ก็ไม่สามารถควบคุมเพลิงไว้ได้เนื่องจากเป็นบ้านไม้และกำลังจะลุกลามเข้าบ้านข้างเคียงจึงแจ้งขอการสนับสนุนรถน้ำดับเพลิงไปยังหน่วยงานข้างเคียงเทศบาลตำบลหนองม่วงอบต.ทุ่งท่าช้างอบต.นิยมชัยประมาณ5คันใช้เวลาประมาณ1ชั่วโมงจึงสามารถควบคุมเพลิงไว้ได้ เจ้าหน้าที่ตำรวจตรวจสอบทราบว่าเป็นบ้านของนายคูณชาญสูงเนินอายุ54ปี อยู่บ้านเลขที่154หมู่ที่12ตำบลสระโบสถ์ตัวบ้านถูกไฟไหม้เสียหายไปจำนวนครึ่งหลังรวมถึงรถยนต์เก๋งที่จอดอยู่ที่โรงจอดรถติดกันอีกจำนวน1คัน ทรัพย์สินในบ้านไม่ทันขนย้ายเอาอะไรออกมาไม่ได้นอกจากชีวิตคนซึ่งไม่มีผู้ใดได้รับบาดเจ็บและเสียชีวิตแต่อย่างใด จากการสอบถามเหตุการณ์นายคูณเจ้าของบ้านได้เล่าให้ฟังว่า ขณะที่กำลังนอนหลับพักผ่อนอยู่ในบ้านกับหลานชาย2คนตกกลางดึกตื่นขึ้นมาได้ยินเสียงเหมือนไฟฟ้าช็อตจึงได้ลุกมาตรวจสอบดูและเห็นมีประกายไฟอยู่ที่โรงจอดรถและเกิดเป็นไฟลุกติดขึ้นมาแล้วก็ติดที่รถยนต์เก๋งที่จอดเอาไว้ลุกไหม้อย่างรวดเร็วจนไม่สามารถควบคุมได้และลามมาติดบ้านตนจึงวิ่งไปตามหลานชายให้ออกมาจากตัวบ้านขณะที่ไฟกำลังโหมลุกลามอย่างหนักและกำลังจะลุกลามไปบ้านลูกสาวตนจึงได้วิ่งไปเรียกลูกสาวให้ออกมาในที่ที่ปลอดภัยและประสานเจ้าหน้าที่กู้ภัยและเจ้าหน้าที่ดับเพลิงเข้าระงับเพลิงเอาไว้ได้ ส่วนค่าเสียหายประมาณ 500,000 บาท เบื้องต้นทางเจ้าหน้าที่ตำรวจได้ตรวจสอบบันทึกสถานที่เกิดเหตุพร้อมกับ ห้ามบุคคลอื่นเข้าไปในพื้นที่เพลิงไหม้เพื่อรอเจ้าหน้าที่ตำรวจพิสูจน์หลักฐานมาตรวจสอบหาสาเหตุที่แท้จริงต่อไป
ได้ไหม กอบไม่ได้อยู่ตะโกนอยู่มันไม่ได้เข้าเวรไม่ได้เข้าเวรอยู่บ้าน มันเพิ่งมา
คะนั่นคือรายละเอียดของข่าวจากทีมข่าว WG Cable ลพบุรีนะคะขอขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีค่ะ ที่ให้การสนับสนุนช่วงเวลาข่าวด้วยดีเสมอมานะคะ การรายงานข่าวของเราวันนี้หมดเวลาลงแล้ว คุณณรงค์ศักดิ์ พานังกาบบรรณาธิการข่าวชุติมาเกิดเอี่ยมรายงานข่าวขออำลาคุณผู้ชมไปก่อนค่ะ กลับมาพบกันได้ใหม่กับการรายงานข่าวในช่วงต่อไปสวัสดีค่ะ